ค่ะทุกคนวันนี้กับหมอไอนะคะ ในคลิปนะคะหัวข้อที่ว่า random นะคะ ว่าปู่พญาเกศแก้วนาคราชอยากบอกสิ่งใดถึงคุณในเวลานี้นะคะ ปู่พญาเกศแก้วนาคราช สารมาเยอะ ใบแรกเงิน การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บุญ ความช่วยเหลือ ไพ่ขึ้นดีมากเลยค่ะ บุญเยอะ ไพ่ขึ้นดีมาก หมอไอทำนายก่อนนะ ก็คือปู่พญาเกศแก้วนาคราชนะคะ ฝากสารมาถึงคุณ แล้วก็มีปู่พญาเพชรภัทรนาคราชมาด้วยนะคะ มาคู่กัน2องค์เลยนะ ท่านฝากมาบอกว่าปู่พญาเกศแก้วนาคราชกับปู่พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ ฝากมาบอกว่า ท่านจะมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ท่านจะเอาเงินก้อนมาให้กับคุณ คุณใครนับถือท่านคุณขอพรท่านได้เลยนะ คุณเดี๋ยวท่านจะช่วยเรื่องเงินกับคุณ คุณขอพรท่านว่าตอนนี้คุณอยากได้เงินก้อนเนี่ยไปทำอะไรบอกท่านด้วยความเหตุผลนะว่าคุณต้องการเงิน เอาไปทำอะไรบอกหนึ่งอย่างนะ เพราะว่าคุณเนี่ยส่งบุญให้ท่านสม่ำเสมอ ท่านบอกคุณเป็นคนที่มีบุญเยอะ บุญเก่าค่อนข้างเยอะ ถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงที่แบบว่าดวงตกไปบ้าง หรือว่าไม่ทำบุญมากสุดท้ายแล้วว่าดวงของคุณเป็นคนที่แบบว่าชอบคุณเนี่ยเป็นคนดี ชอบไหว้พระสวดมนต์ ท่านบอกคุณชอบไหว้พระสวดมนต์นะ แล้วก็ เป็นคนดีอ่ะ ท่านก็ฝากมาบอกว่าท่านจะช่วยนะ ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินก็ให้ขอพรจากท่านนะ แล้วก็คุณจะได้ทรัพย์สมบัติจากท่านนะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณขอพรจากท่านในเรื่องเงินเรื่องงานนะ ขอเรื่องเงินท่านจะช่วยเรื่องเงิน ท่านจะประทานแก้วแหวนเงินทองให้กับคุณ ท่านบอกว่าคุณเป็นคนที่มีทรัพย์เก่าอยู่ในวังบาดาลค่อนข้างเยอะ คุณเป็นคนที่มีสมบัติเก่าค่อนข้างเยอะ ท่านบอกว่าขอพรท่านสิเดี๋ยวท่านจะช่วย ปู่พญาเพชรภัทรนาคราชกับปู่เกศแก้วนาคราชนะ ขอพรท่านนะคะ ท่านจะมาช่วยนะ ติดขัดเรื่องเงินก็ขอเรื่องเงินเลย ท่านบอกอย่างนี้นะ ไม่ต้องกังวล คุณเป็นคนมีบุญเก่าเยอะ ขออะไรก็สำเร็จนะ ท่านให้พรนะ ท่านบอกท่านให้พร แล้วก็ ท่านบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่รักษาศีลข้อที่3ได้ดีมากๆเลยนะ ท่านชอบ ท่านบอกว่าท่านเห็นแล้วแหละ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ว่าบางทีเนี่ยคุณเนี่ย ยังรู้จักการยับยั้งชั่งใจ ไม่ไปยุ่งคนที่เขามีเจ้าของ ปู่บอกดีมาก ปู่ชอบคนที่รักษาศีลข้อที่3ท่านเลยจะมาช่วยเรื่องเงิน ท่านบอกเนี่ยเองรักษาศีลข้อที่3ปู่จะให้เงิน ให้เงินก้อนเองเลย ก้อนใหญ่ด้วย เล่งเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ยึดติดกับอะไร ปู่บอกดี เป็นคนที่ปล่อยวางได้ดี ท่านบอกว่าถ้ามีโอกาสได้คุณไปปล่อยนกนะ ปล่อยนกปล่อยปลา และดวงจะยิ่งดีขึ้น ไปปล่อยนกกับปล่อยปลานะ ปล่อยนกสัก2ตัวนะ แล้วชีวิตที่ติดขัด เป็นกรงขังอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สบายใจ มันจะอย่างเงี้ย เนี่ยที่มันเป็นกรงขังแบบเนี้ย เนี่ย คือการปล่อยวางเนี่ย ปล่อยนกแล้วจะดีขึ้นนะ ดวงจะดีขึ้น ไปปล่อยนกสักคู่หนึ่งนะ ถ้ามีเงินก็ปล่อยนกนะ ท่านบอกมาอย่างนี้นะ เนี่ย แล้วเงินที่สมควรไม่ได้มันจะได้นะ แล้วท่านบอกว่าคุณเนี่ยคิดดีๆนะ ก่อนจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ย สมมุติได้เงินก้อนมาท่านบอกให้คิดดีๆ คิดซ้ายคิดขวา คิดดีๆ ตัดสินใจดีๆ เดี๋ยวเงินจะดีนะ ท่านบอกว่าให้คิดดีๆก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกเรื่อง ท่านบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่หมายถึงเรื่องทุกๆเรื่อง ให้คุณคิดดีๆก่อนจะทำอะไร ท่านบอกว่าให้อยู่ในศีลห้านะ เองทำอะไรก็ได้เองทำไปเลย แต่จะทำอะไรก็แล้วแต่เองต้องอยู่ในศีลห้า อย่าให้มันผิดศีล อย่าให้เดือดร้อนคนอื่นแค่นั้นพอ และรักษาศีลข้อที่3 แค่นี้ชีวิตเองเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแน่นอน นะ เดี๋ยวเปิดยิปซีให้ 3 ใบ confirm มี Tower มา เนี่ยท่านบอกว่าบางคนไม่มีการมีความเครียดนะเรื่องเงินเนี่ย เงินเงินเงิน ท่านบอกอยากให้เงินดีขึ้นไปทำบุญลงศพนะ ทำบุญลงศพกับไถ่ชีวิตโคกระบือ ไถ่ชีวิตโคกระบือให้ได้ทุกเดือนทุกเดือน ทำบุญลงศพให้ได้ทุกเดือนทุกเดือน เงินจะดีขึ้น ความเครียดจะหายไป อุบัติเหตุต่างๆ อันตรายต่างๆ ทำอะไรเองไม่ได้ โชคดีแน่นอน ทำบุญลงศพกับไถ่ชีวิตโคกระบือนะ โอเค แล้วเดี๋ยวขอเปิดอีก ใบหนึ่ง พูดเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าสารมาเยอะแล้วหมอไอพูดแบบพูดเร็วอ่ะ พูดไม่ทันเลย ท่านมาไง ก็เลยพูดไม่ทันเนี่ย ทำแล้วดี 10 ถ้วยขึ้นมา ทำตามที่บอกก็ดวงจะดีขึ้นนะคะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ